ลมแรงมากๆเลยนะคะวันนี้ อันนี้เป็นแปลง ข้าว3สายพันธุ์ที่ทดลองปลูก มีข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะคะ ตรงหน้านี้ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระ แล้วก็ตรงนั้นเป็นข้าวเจ้าหอมอรวี แล้วก็โซนเยอะกว่าเพื่อนตรงกลางก็คือมะลิ105เป็นทั้งแปลงที่ตุ๊กทดลองปลูกว่าข้าวพันธุ์ไหนสายพันธุ์ไหนจะตอบสนองต่อพื้นที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ของมะลิ105ด้วยนะคะ ตรงนั้น เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้ผ่านไปก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ จะเห็นว่า พื้นนาเดิมมันมีหญ้าข้าวนกแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ แน่นแบบนี้เลย แต่เราก็เลยได้ทำการปักดำไหนๆก็จะปักดำแล้วก็เลยเลือกหนึ่งแปลงตรงนี้นะคะ ในการทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองแล้วก็ไว้จำหน่ายให้เพื่อนๆ นี่คือมะลิ105นะคะจำได้ไหมคะว่าคลิปก่อนเขาจะอ่อนแอมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาดึงหญ้าข้าวนกออกอีกนะคะ อ่อนแอมากตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วนะคะ เป็นกล้าเล็กๆกล้าเข็มเล็กๆที่ไม่แข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็ที่ตุ๊กเอาให้ดูที่ตุ๊กบอกว่า ตุ๊กเชื่อว่า ข้าวเป็นพืชมหัศจรรย์ที่มีการกระบวนการในการเอาตัวรอดที่เก่งมากๆเลยนะคะ อันนี้หญ้าข้าวนกอีกเดี๋ยวเรามาเอาออก นะคะ เก่งมากๆเลยดูสิคะวันนี้เขาฟื้นแล้ว นะคะ ดู กับวันแรกที่เราปักดำเสร็จนะคะ เดี๋ยวต้องให้ยายมาดู คือผิดหูผิดตาจากเดิมแบบสุดๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้เรานอกจากมาตรวจแปลงแล้วเราก็จะมาดึงหญ้าข้าวนกตัวที่มันไม่ยอมตายที่มันดีดขึ้นมานะคะ ออกนะคะ อันนี้ก็คือหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปรอบแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ ทิ้งช่วงประมาณ1เดือนครึ่งประมาณ 40-50 วัน เดี๋ยวเราจะมากระตุ้นเป็นปุ๋ยแตกกอนะคะ มากระตุ้นอันนี้ก็หญ้าข้าวนกอีกนะคะ มากระตุ้นแตกกออีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ปล่อยให้น้องเขาดูดปุ๋ยไปก่อน นะคะ ดูดปุ๋ยไปก่อนเนาะ ก็เห็นเขาฟื้นแบบนี้แล้วเราก็โล่งใจ มีเมล็ดพันธุ์มะลิ105ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลผลิตจะเป็นยังไงนะคะ กับพื้นที่ตรงนี้ก็ถ้าคิดแค่มะลิ105ก็จะประมาณ เกือบ3งาน เพราะแปลงนี้มัน3งานกับอีก50ตารางวาประมาณนี้นะคะ เอา Google Earth วัดดูนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ตุ๊กก็ได้แบ่งทางรถเกี่ยวตรงนั้นเป็น เจ้าหอมอรวี แล้วก็ตรงนั้นเป็นเวสสันตระปลูกเทียบกันดูนะคะ โซนนี้ ก็ จะตรงไหนที่เขาเป็น พื้นมันสูงหน่อยมันไม่เสมอเนาะนาตรงไหนที่พื้นมันสูงหน่อยมันจะแตกกอดีมากเลยตรงไหนที่น้ำลึกๆก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ น่ะหญ้าข้าวนกดีดขึ้นมาอีกออกไม่หมดเดี๋ยวเรามาออกอีกวันนี้ นะคะห่างๆแบบนั้น <laughs> ตรงนี้ตายเยอะมีปูจะอยู่ตามคันนาแบบนี้นะคะรูปูเยอะเขาก็จะกัดไม่เป็นไรค่ะปล่อยเลย เราก็เอาเท่าที่ได้นะคะ นี่สวยงามเลย ส่วนมาดูอีกแปลงหนึ่งข้างกันนะคะ อันนี้เป็นเจ้าหอมอรวีข้างหลังนี้3 ไร่ 3 ไร่ยาวไปนู่นอันนี้เป็น NC ขี้ไก่แกลบกับ อันนี้จะใส่ขี้ไก่แกลบนะคะแล้วก็ ไถปั่นหญ้าข้าวนกลงแล้วก็ปล่อยเลยนะคะปล่อยเลยแต่ปีนี้น้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะตั้งแต่ปักดำแล้วนะคะมันก็เลยจะสภาพประมาณนี้ ด้านข้างนี้ก็เป็นนาข้าวเหนียวของเพื่อนบ้านนะคะยาวไปนู่นเป็นอรวีเจ้าหอมอรวีทั้งหมดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ น่าจะประมาณสักสัปดาห์หน้าน่าจะมาตัดหญ้าได้แล้วค่ะเพื่อที่เราจะลงตรวจแปลงเมล็ดพันธุ์ได้ง่ายขึ้นแปลงนี้คือจะเกี่ยวมือนะคะส่วนอีก3 ไร่ที่เหลือนี้ตุ๊กก็จะเอารถเกี่ยวลงนะคะเอารถเกี่ยวลงตัวนี้จะเป็นนา ข้าวกินนะคะข้าวกินเป็นข้าวอินทรีย์ มาดูกอข้าว ข้าวอินทรีย์นะคะกอข้าวนี่น้ำลึกถ้าน้ำไม่เยอะ น้ำประมาณสัก5ไม่เกิน10 เซนเขาจะแตกกอดีมากๆเลยนะคะต่อให้ปักดำต้นเดียวก็แตกกออยู่ 40-50 ต้นได้เลยนะคะถ้าดินอุดมสมบูรณ์เนาะ ถ้าดินดีแต่ถ้าดินไม่มีธาตุอาหารมันก็ยังแตกกออยู่ก็ตามสภาพนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะนาตุกนาอินทรีย์ด้านหลัง3 ไร่ นะคะ ส่วนอันนี้ เนื่องจากว่าแถวนี้เขาทำนามะลิ105แล้วก็จะใช้ปุ๋ยเคมีกันตุ๊กก็เลยทดลองสูตรปุ๋ยที่เป็นแม่ปุ๋ยมาผสมเองแล้วก็ให้ระยะการใส่ปุ๋ยนะคะตามช่วงของข้าวก็จะมีช่วง1ตั้งตัว2ช่วงกระตุ้นแตกกอแล้วก็3ช่วงรับรวงตอนที่เขาเกิดรวงอ่อนนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวทดลองดูตุ๊กก็เพิ่งทำครั้งแรกในการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะทดลองแค่แปลงนี้แล้วก็ที่ทำมะลิ105เพราะว่าสายพันธุ์เขาจะตอบสนองดีขึ้นปุ๋ยเคมีดีนะคะ ขึ้นปุ๋ยเคมีดีกว่าตอบสนองไวดีกว่าก็เลยเลือกแปลงนี้ทำแล้วก็เพื่อที่จะเป็นโมเดลแล้วก็หา how to องค์ความรู้นะคะ ในการที่จะตอบคำถามตัวเองแล้วก็ตอบข้อสงสัยจากที่เราสังเกตวิถีชีวิตของเพื่อนบ้านด้วยนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็เลยเอาข้าว3สายพันธุ์มาใส่กันดูแต่2สายพันธุ์นั้นคือพัฒนามาเพื่อตอบสนองระบบอินทรีย์นาอินทรีย์โดยเฉพาะก็คือข้าวเจ้าหอมอรวีแล้วก็ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระอันนั้นพัฒนาสายพันธุ์มาเพื่อตอบสนองระบบนาอินทรีย์โดยเฉพาะเมื่อเราเข้าช่วงวิกฤต ที่เรา ข้าวยากหมากแพงปุ๋ยเคมีก็แพงหาซื้อก็ยากนะคะเราจะทำยังไงซึ่งปีที่แล้วตุ๊กได้ทำข้าวเจ้าหอมอรวีโดยไม่ได้ใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นปั่นหญ้าข้าวนกลงเนื่องจากมีหญ้าข้าวนกเยอะปั่นหญ้าข้าวนกลงแล้วก็ให้กินเป็นปุ๋ยพืชสดไปปรากฏว่าที่ทำปีที่แล้วนะคะทำทั้งหมด4ไร่เลยเป็นข้าวเจ้าหอมอรวีตัวนี้ปักดำเสร็จหันหลังให้รอเกี่ยวอย่างเดียวก็ได้ผลผลิตตกไร่ละ700ประมาณ720กิโลกรัมต่อไร่นะคะพอหารออกมาแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเคเพราะว่าช่วงนี้บ้านเราก็ สถานการณ์โลกมันไม่ค่อยนิ่งนะคะ เราก็เตรียมไว้หลายๆทาง นะคะเตรียมไว้หลายๆทางเนาะอันนี้เป็นนาอินทรีย์ส่วนนี้เป็นนาเคมี เพิ่งหว่านปุ๋ยไปได้ประมาณเดือนกว่าเดือนนิดๆนะคะเดือนนิดๆน่าจะประมาณเดือนได้แล้วล่ะค่ะเพราะว่า ตุ๊กมาเอาหญ้าออก มาเอาหญ้าเข้านกออกรอบแรกก็2สัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือให้เขาตั้งตัว1สัปดาห์ก่อนประมาณสัปดาห์นิดๆประมาณ9-10 วันแล้วตุ๊กก็มาหว่านปุ๋ย เสร็จตุ๊กก็มาเอาหญ้าเข้านกออกหญ้าเข้านกออกได้2สัปดาห์แล้วนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะประมาณเดือน นี่นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะจากข้าวต้นเล็กๆเดี๋ยววันนี้จะมาเอาหญ้าเข้านกเนี่ย มันจะแซมอยู่กับ นั่นเพื่อนๆเห็นไหม มันจะแซมอยู่กับต้นข้าวนะคะ นั่นนะคะ เอา นั่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาถอนออกนะคะอีกรอบก็คือมาตรวจทุกระยะอันไหนลอดหูลอดตาเราก็จะเอาออกนะคะก็พามาชมแค่นี้ก่อนเนาะนี่แปลงเมล็ดพันธุ์มะลิ105ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเก็บเกี่ยวก่อนนี่จะเกี่ยวมือตีมือปลายปีก็ติดต่อมาได้นะคะแล้วก็ฝากเพื่อนๆ ก็ติดตามพัฒนาการการทำนานะคะ ของตุ๊กด้วยนะคะแล้วก็กระบวนการการผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะที่ทำแบบ นาตัวนี้จะเป็นนาเคมีนะคะแปลงนี้ปุ๋ยเคมีไม่ใช่ใช้ยาฆ่าแมลงหรือใดๆ นาที่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะปุ๋ยเคมีแล้วก็เป็นปุ๋ยแม่ปุ๋ยที่ผสมเองใส่ตามระยะเพื่อทดสอบการตอบสนองของข้าวนะคะก็จากคลิปที่แล้วที่ข้าวค่อนข้างอ่อนแอที่ได้ลงให้ดูนะคะตอนนี้ก็ฟื้นแล้ว นะคะฟื้นแล้วก็จะ นี่ต้นอวบๆใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนาะก็เดี๋ยว วันนี้ก็อัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปเอาหญ้าข้าวนกออกก่อนที่แดดจะร้อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ